เฉลยนะคะอควาแมนเจ้าสมุทร
ว้ายอวตารอวตารมึงอะไม่รู้เรื่องเลย
ไม่จะตอบอควาแมนอยู่แล้วเมื่อกี้
เออมึงมาทายอะไรอวตาร
ไม่ผมอยากแกล้งเล่นกับพี่ไงเอาให้เขาทำ
ไม่มั่น เอาตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
ให้เขาหนีบอมาดากัสการ์ดิ
กวนกัดก้าอะไรอ่ะอ่ะพี่ต่อพี่ทาเลน
มีเขาแล้วอ่ะ
รถไฟฟ้ามาหานะจ๊ะ
เอออยากโดนแหละ
อันนี้โดนหนีบนะ
โดนนะ นี่
หนูเพิ่งเห็นว่าเต็มตัวขนาดนี้เลยเหรอ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเกมภาพจำยัง
ยังชัดเจน
ชัดเจ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
น
กับช่อง
กับพวกเราช่องเกมแล้วค่ะ
เกมแล้วครับ
คุณเป็นเซียนหนังมากขนาดไหน
มากมากถึงมากที่สุด
ดูจาก ดูจากเกมที่แล้วก็โอ้โหตอบกันมันเลย
สุดยอด
ตอบ ตอบตอบเยอะ
ตอบเยอะแต่ไม่
เออ
แต่ไม่ถูก
ถูกอันนี้ถ้าตอบผิดมึงโดนหนีบไปนี่ด้วยนะก็
โอ
อุ้ย
โดนนี่
้ย
อุ้ย
กูฟาดด้วย
อุ้ยอุ้ย
แล้วถ้าตอบช้าก็ตอบไม่ได้ก็ตอบโดนโดนโดนหนีบอย่างเดียวเลย
โดนนีอีก วันนี้เรา
เออ
มาไม่ได้มาเล่น
ทำไมพี่เอกโหดจังวะ
ใช่นี่ครับ
ๆเราจะมาพร้อม
ไม้นิฟ
นีมแน่นอน
มาเรามาเริ่มฉากแรกกันเลยไหมง่าย
กติกาง่ายๆ กติกาง่ายๆ
เริ่มเลย
ๆอ้าวเลย
ก่อน มันก็จะมีภาพหนังแล้วเราก็จะเป็นฉากแล้วก็ทาย
อ่า อ่า
อืม
ชื่อหนังง่าย
เราแย่งกันตอบ
แย่งกันตอบ
นี่
โอเค
อย่างนี้
ได้
หรือว่าใครจะปัดก็ได้นะรู้แต่ว่าคงไม่ปัดหรอก
ใช่ใช่ใช่
นี่ด
ใช่เขา ตอบีเลยตอบเลย
ปัดไปก็
โอ้ยเรื่องหนังผมไม่ค่อยถนัดอ่ะ
เออ ใช่ไป
อะไร
ถนัดเป็นอย่างอื่นอ่ะ
อะไร
เราเข้ามาฉากแรกกันเลยน้อง
ตายครับอะไรอ่ะเอ้ย
อ่ะต่อให้เลย
เฮ้ย
กดดิ
อุ้ย
เดี๋ยว
พี่มากพระโขนง
ก่อนรู้
ใช่
เหรอ
ได้ไงดูก่อนรู้จักอะไรอะครับ
ไหมคะ ดู
มาริโอแน่เลย
พี่มาริมาริโอ
อ๋
แต่มองไม่เห็นอ่ะ
มาริโอกับพี่ใหม่ดาวิกา
อ ตอนฉากนั้นที่ขึ้น
ขึ้นกระเช้าสีดา
เอาตอนนี้เขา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 เสียชีวิตไปยัง
ยัง
อ๋อ
เดี๋ยว
เสียแล้วเปล่า
ไม่รู้
เสียแล้วเปล่าเขาเป็นเขาเสียไปแล้ว
เดี๋ยว ไทย
หมายถึงในฉากอะ
ในฉากไงเขาเป็นผีไง
พี่นาคอะ
โอ้ในฉากไปแล้ว
ห้วยบักฮานี่บ่หูเรื่องว่ะ
โอ้
โน่ในชีวิตจริงนี่
เอาชีวิตจริงก็จะมาเสียได้ไงเราเออ
เออ เออ เออ
ไปถูกต้องไหมคะมีมีใครจะ
ไม่ครับ
ไม่ครับไม่
challenge
ไม่ครับ
ครับไม่ไม่
challenge ไหม
ไม่ไม่ไม่
ถูกต้องไหมครับ
โอ้ยเก่งครับเก่งครับ
เย้ เก่งมาก
เดี๋ยวไม่ใช่เกมนี้นะได้เต็มอยู่คนเดียว
อย่าขิงเยอะอย่าขิงเยอะ
อันนี้ต่อให้ ต่อให้ฉากแรก
เขาเรียกว่าเรา teaser เราแบบ
โอเคโอเค
เออ teaser
หนู
กำลังประมวลอยู่ประมวลอยู่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวต่อ
ดิว เราอย่าประมวลนานนี่
ทำไมพี่
เราจะงงอยู่ได้
เดี๋ยวตอบช้าหนีแม่ง
อ่าได้
หนีแม่งเลยตอบช้า
มาฉากที่สองครับ
ต่อไปครับ
อะไรอ่ะ
อ่ะตอบก็ได้
ดิวรู้ด้วยเหรอ
คุ้นอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้ สุริโยไทยเหรอ
หนึ่งสอง
ก็ตอบไปแล้วไง
สาม สี่สี่ไทยเหรอ
เออ
ตอบผิดก็โดนนะ
เออก็ตอบ
พี่ challenge ไหมหนูไม่มั่นใจเลยอ่ะ
ไม่รู้ ผมเห็นแบบแม่งไทยๆก็เออ
พี่ไม่ challenge เพราะพี่จำไม่ได้
อะไรอ่ะ
พี่มาจะทำ
เฉลยนะคะ สุริโยไทย
โอ้ยโอ้โห
ฉากนี้นะคะเป็นฉากที่ สมเด็จพระชัยราชานะคะ ถูกลอบ
ปงอ่า
วางยา
อ๋
ปงชนปงชน
ใช่ค่ะ
อโดนวางยา
เอ้ยแต่แต่คุ้นอยู่แต่ไม่เออเออ
อุ้ย อ่ะอ่ะอ่ะคุณ
อันนี้อันนี้ยังต่อให้อยู่ใช่ไหมคะ
อี
ต่อต่ออยู่
ต่ออยู่นะโอโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้แบบมั่วผมมั่วผมผมเดาเอา
ต่ออยู่
มันก็ได้อยู่
เก่งขึ้นมาเองเลย มา
อุ้ย
ฉากที่สาม
อุ้ยไม่ทันอ่ะ
นี่
The Fast ครับ
นี่ เอาภาคไหน
ดูใช่
โอ้ย
พี่บอกเลยว่าอันเนี้ยจะตอบ The Fast เหมือนกันแต่ว่าเราไม่รู้ผม
อันนี้เป็น
ผมบอกเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้า
Fast
challenge เนี่ย
ผม challenge เหมือนกัน
Fast เจ็ดครับ
Fast เจ็ด
ดออ่านี่ฉากฉากอ่าดอมเนี่ย เหมือนแบบเขาเรียกนะไปเหมือนร่วมร่วมกับฝ่ายร้ายแต่ก็กลับมาช่วยเพื่อน อืม
หนูว่า Fast แปด
Fast แปดใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ไม่รู้มั่ว
อ่าได้มัน
แต่แต่รู้สึกว่ามีตอร์ปิโด
เออใช่ที่มันใต้น้ำอ่ะที่มันเป็นแบบเรือดำน้ำใต้น้ำอ่ะ
ผม challenge ด้วย
เออ
อันเนี้ย
ไม่มีแล้วเจ็ดแปดแล้วกูหกอ่ะ
เออ
อ่า
เฉลยนะคะ
จริงไหมเนี่ย ว้าย
เฮ้ยโอ้ยสุดยอดฮะโอ้ย
ให้เขาช่วย
อันนี้เล่นมุกใช่ไหมอุ้ยโอ้โอ้โอ้
อันนี้อะไร
ตอบโมโดนนีมนะ
เอาให้เขาทำ
เอาตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
ให้เขาหนีบเหรอ
นีมนี่ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้เอ้ยโอเค
อ่ะโอ้ยแค่ภาคพลาดไปภาคเดียวเองอ่ะ
เหลือข้างหนึ่ง เออ
เอาเลย
อ่ะ
นอนดิแล้วอ่ะพี่เอง
อ่ะได้ได้ได้
นี่เขา
เดี๋ยว
เอ้า
โดนเขา
ไม่ใช่ฮะ
ก็บอกอ๋อ
โดน
อ๋อโอ้โห
คนละ
เนี่ยเราไงเราอะเรา
เอาไป
เราก็มัวนะ
เนียนอะเออ
อ๋อ
เออ
อุ้ยเป็นเช็คกันเลย
เท่าไหร่ละสองหนึ่งต่อให้
อืม
โอเค
ต่อไปครับผม
โอ้
โอ้ย
กอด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 อวตาร
อ่า
ชัวร์ๆเลยฉากนี้ถ้าไม่ใช่อวตารนะพี่ขอโดนไม่หนีบสองอันเลย
นี่เอาตามภาคอะไรครับ
ภาคแรกครับ
มีใครจะ stream ไหมคะ
ต่อให้เลย
อ่า อ่าเขาบอกภาคแรกใช่ไหม อ่ะผมอยากขัดใจพี่อ่ะ เอาตามภาคสองอ่ะ
แล้วคุณมีอะไรถ้าสมมุติว่า
เออเมื่อกี้พี่สองตัว
คุณตอบ
เอาตัวเดียวก็ได้
เฮ้ย
ไม่ผมอยากตอบเล่นไง
ไหนดูดิ อันนี้ชื่ออ่อนปะ
มันจะยังไง
อ่ะโอเคมา
สองตัวไหม
ยอมยอมยอมอยากเล่นอยากเล่นกับ
โอเค
คำตอบสุดท้าย
พี่
ขอคำตอบครับ
นะ
เฉลยนะคะ อควาแมนเจ้าสมุทร
ว้ายเห็นฉากน้ำน้ำบอกเอาอวตารผมแบบไม่รู้เรื่องเลย
ไม่จะตอบอควาแมนอยู่แล้วเมื่อกี้
เออมึงมาทายอะไรอวตาร
ไม่ผมอยากแกล้งเล่นกับพี่ไง
ไม่มัน ตอนแรกนึกว่าไออวตารเหมือนกัน
ใช่ไหม ดิวมึงมาทายอวตาร
อ๋อคนไม่ไม่
คนละสองตัวค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
คนละสองตัว
ไม่ไม่ต้องพูดเยอะ
อ้าวเฮ้ยกูด้วยนี่หว่า
ไม่ต้องพูดเยอะ
เชี่ย
หนีไม่ไม่ช่วยไหม
อ่ะช่วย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 
เอาเอาข้างนี้ไหม
อ่ะข้างนี้ข้างนี้นี่ โอ้ยอันนี้อันนี้ตัวนะผมผมได้ไหมผม
ไม่โคตรเจ็บอะ
เอา
ตรงไหนก็ได้ ผมเออ
อะไรอ่ะหนีผมได้ไง
เออนี่ผมเหอะอุ้ยเริ่มเจ็บแล้วนะตอนเนี้ยเร็วๆเหอะ เฮ้ยเหมือนเช็คเลยอ่ะ อุ้ยชูเจ็บวะเนี่ย อุ้ยสุดยอดเลยชอบ
ได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ย นี่มีสไลด์ผมด้วย
อุ้ยจะอ้วก
อ่า
ฉากต่อไปนะคะ
อะไรวะเนี่ยไอ้นี่ปะวะ อ่าอาลาดินปะวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณแต่ไม่มันไม่ไม่รู้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยแต่เหมือนอยู่
อ่ะตอบ
อ่ะตอบเลย
ขอตอบอาลาดินครับ
อาลาดินเหรอ
มีใคร stream ไหมคะ
หนูว่า
อืม ตอน stream เลยเชื่อพี่เออ
หนูว่า หนูว่ามันเป็นหนังที่มันเป็นสโนไวท์อะสโนไวท์กับพรานป่าหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
คุณต้องตอบแล้วคุณเอก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ผมไม่ challenge ผมไม่รู้เลย
เอาเหรอเอาคุณไม่รู้
ในหัวไม่มีนี่นี่โล่งเลยนะหัวนี่โล่งมากเลยนะ
คุณพยายามหน่อย
ผมพยายามอยู่
อ้าว
แต่มันมีน้ำอ่ะ
เอา
เปล่าหมายถึงว่ามันมีน้ำไง
อ๋อเออ
เฉลยนะคะ อลาดินค่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
ถูกเหรอ
กลายเป็น
เออ
เอ้าก่อนโดนดิเชิญครับ
เอา
ผมผมเป็นหน่วยสนับสนุนอยู่แล้ว
อุ้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ย กู
แหม
มึงรู้ได้ไงวะ
มั่ว
เห็นเห็น
มั่วเก่งนะเนี่ย
ไม่มันเป็นมัสยิดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
มัสยิดใช่ไหม
อ๋อ
ก็เออ
เออไหน
โหเก่งว่ะ
ขอภาพต่อไปครับ
ราย รายละเอียดมันลงลึกมากเลยนะ
เออ
ไม่หรอกผมเก่งพี่
ว้า
จบว่าคือผมเก่งแค่นั้นแหละ
เหมือนจะ
ภาพต่อไปนะคะ
ภาพต่อไปครับ
พี่เอกต่อให้พี่เอกเลยต่อให้พี่เอกเลยเธอต่อให้พี่เอก
อืมได้ได้ อ้อ มาดากัสการ์ดิ
แกตอบกวนกัดก้าอะไรอ่ะ
อ่า
กวนมึนโฮครับ
อ่าผม ไอ้
อันนี้กวนมึนโฮอันนี้ฉากที่ญี่ปุ่นที่บอกว่าอ๋อ
เอ้ย ทะเลาะแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าอ่
ทะเลาะทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับแฟน
อ๋อ
กวนมึนโฮ
า อันนี้คือหนูอะไรหนูบ้านหนูพุก
หนูหนูพุกหนูพุกมึงจะบ้าเหรอชื่อหนูนา
อ๋อหนูพุก
โอเคครับกวนมึนโฮครับ
เฉลยเฉลยนะคะ
อุ้ยขอโทษนะครับที่พูดชื่อ
ใช่
กวนมึนโฮ
เฮ้
เย
ค่ะ
้
ยคุณนี่มันเก่งจริงเลย
ภาพต่อไปนะคะ
ขอต่อไปครับ
ไม่ต่อแล้วเขาบ้าแล้วเขาตีตื้นแล้ว โอ๊ย
โห
รถไฟมาหานะเธอ
ฉากนี้เป็นยังไง
อันนี้เขาพูดชื่อหนังไม่ถูกอันนี้ต่อ
เออใช่
เอ้า
ถูกป่ะเอ้ยก่อน
ไม่ใช่แค่นี้
challenge ได้นะ challenge ได้
อะไรอ่ะ
รถไฟฟ้ามานะเธอ
โอ้ยไม่ก็มีเขาแล้วอ่ะ
เอ้าคุณอย่าเพิ่งดิคุณอาจจะมั่นใจก็ได้ชื่อที่คุณตอบอาจจะถูกก็ได้
เอาพี่ต่อไม่ชื่อ challenge
รถไฟฟ้ามาหาเธอไงแล้วพี่ผมตอบอะไร
ไม่ไม่ challenge ค่ะ รถไฟมหาละเธอเฉย อันนี้รถไฟฟ้ามาหาละเธอ
โอ้ยก็มีเขาแล้วอ่ะ
อ่ะพี่ต่อพี่ challenge รถไฟฟ้ามาหานะจ๊ะ
เอออยากโดนแหละ
อันนี้โดนหนีบนะ
โดนนะ
ใครจะไปรู้
อันนี้โดนหนีบนะ
อ๋อใครจะไปรู้ใช่ไหม
ใครจะไปรู้
มานะจ๊ะ
เออจ๊ะ
เฉลยนะคะ
อันนี้รอเลยรอเลย
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
โอ้
เป็นไง
ย
มาหา รถไฟฟ้ามันบอกอะไรนะเมื่อกี้
รถไฟ
รถไฟ
ต้องถามโปรดิวเซอร์ว่าให้ไหม
เออใช่ไหมครับ ไอ้ไฟฟ้ามหานาจ๊ะอะ
แต่ แต่ว่านะจ๊ะไม่ได้แน่นอนขอหนีบก่อน
ไอ้พี่หนีบพี่หนีบไปดูให้
อุ้ยนิดเดียวเอง
เออ
อ๋อเป็นดิวซี่มา
เอ้ย มา
โอ้ยเยอะว่ะ
ภาพต่อไปนะคะ
ผมที่หนึ่งกูข้าวเหนียวมูล
แม่เบียร์นี่ไม่เอานะ
หุย challenge ครับ
วัยรุ่นพันล้านครับ
อ๋ออ๋อ
พี่ต๊อปครับ เท่าแก่น้อยไง เอ้าที่ทำสาหร่ายไง
อุ้ยตอบอะไรกันแน่ก็ตอบสิตอบชื่อเรื่องอะไรกันแน่
วัยรุ่นพันล้าน
เท่าแก่น้อย
เอ้ย
ฮะ
ใช่วะ ไม่รู้
challenge อ่ะ challenge นะ
ไม่ไม่
อ่าไม่ใช่
วัยรุ่นพันล้าน
นึกไม่ออก
รวย
คำตอบที่ถูกต้องนะคะ วัยรุ่นพันล้านค่ะ
ว้าย
แกอย่างนั้นแหละ
อันอันนี้พี่ชายเล่นไหมเมื่อกี้
แหม
challenge challenge
เออเขา
เหรอเหรอ
เออ
challenge เอ้าก็โดนดิสอง
อ๋อ
ไอ้สัตว์เด้อ
อันปะ
เท่าแก่น้อย
เท่าแก่น้อย
เท่าแก่น้อยเท่าแก่เนี้ยเลยเท่าแก่เนี้ย
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
เท่าแก่เนี้ย
ปิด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 
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิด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 
โอ้ไม่มีที่วางแล้ว
เจ็บอ่ะเออ
จริงเหรอเอาไว้อะ
ดีแล้วดีแล้วมา
ภาพต่อไปนะคะ
เอาต่อไปครับ
รีบจบเถอะหูกูจะยายหมดแล้วเนี่ย
แฟนฉันครับ
อุ้ย
ฉันแฟน
เอ๊ะ
challenge ดิ challenge ดิ
เอาตอบนะเอาดิ challenge ดิโดนนะ
ไม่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 ได้โกนนี่
ฉากนี้เป็นไงฉากนี้เป็นไงฉากนี้ฉากนี้เขาเล่น
โอ้เจ็บ
ทางนี้
ที่ไหน
อ่าเจี๊ยบเจี๊ยบกำลังไม่เจี๊ยบกำลังเต้นน้อยหน่า
เจี๊ยบตัดยางเราทำไม เจี๊ยบเลย
ไอ้เฮ้ยไม่ใช่
เจี๊ยบกำลังเต้น
น้อยหน่ากำลังน้อยหน่ากำลังเต้น
เจี๊ยบเจี๊ยบกำลัง
เจี๊ยบฉันไม่ใช่
เฮ้ย
ดวง
พูดผิดน้อยหน่ากำลังเต้น
เจี๊ยบเต้นแล้วหนึ่ง
เจี๊ยบเอาดอกกุหลาบมาให้
เออ อ่าเจี๊ยบให้หนึ่งดอก
ให้ใคร
ฮะ
ให้มังคุด
แล้วพร้อมกับพูดว่าอะไรคะ
พูดว่า
จำได้ไหมว่าเจี๊ยบพูดอะไรกับน้อยหน่า
ทำ
ตัดยางของเราทำไม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดอกจำไม่ได้ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าหนังนานแล้ว
อันนี้เป็นเป็นเป็นประโยคเป็นประโยคคลาสสิกของเรื่องนี้เลยนะ
เอา
อืม
น้อยหน่าแม่ฝากดอกไม้มาให
แม่ให้เอามาให้ปะเออใช่จำได้
อ๋อเห้รอ อ๋อเหรออุ้ยหนังมันเก่าแล้วพี่
มันจะมีอีกช็อตหนึ่งที่บอกว่า
ผมเด็กอ่ะ
ไอ้อ่านะชื่ออะไรนะเจี๊ยบจะบอกว่าบอยไม่ดื่มครับ
อืม จริงเหรอ
ไอ้คุณพูดดิ
อ๋อเหรอ
ฉากต่อไปนะคะ
อุ้ยอุ้ยหนังเกาหลี
หุยโหนี่เพิ่งจบไปเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องหนังล้างแค้น
อ่าอ่าใช่ใช่
กู spoil ให้แต่กูจำไม่ชื่อเรื่องไม่ได้
The Glory The Glory The
เฮ้ย
เฮี
Glory
เออ The Glory ใช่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 
ย
เรื่องนี้สะใจมากอุ้ยเรื่องนี้ดี
หนังเป็นไงหนังเป็นไงหนังเป็นไง
หนังดี
หนังไม่มีอะไรเลยเหรอ
รอยแผลปงพูด
ไม่มี story
ไม่ใช
หน่อยรอยโดนตอน่ตอนมัธยมเขาโดน
เออ
เออโดนโดนบูล
อะไร
อ่
ลี่โดนบูลลี่
อ่
า
โดนทำร้ายร่างกายโดนเยอะแล้วเขาก็กลับ
า อ่า
น่าจะน่าจะสิบถึงยี่สิบปีได้เลยนะที่กลับมาล้างแค้นอ่ะ
มาล้างแค้นไง
อืม
ใช่
วางแผนมาอย่างดีมาก
เออวางแผนตั้งแต่ยันรุ่นลูกรุ่นโอ้
อยากเป็นครูเลยนะ
โหสนุกสนุก
โห
เพื่อจะมาแบบตามมาเลี้ยงลูกของคนนี้นู่นนี่นั่นนะ
สนุกจริง เออโหดิวเก่งนะเนี่ยทำไมดิวไม่ตอบเมื่อกี้อ่ะ
นึกชื่อไม่ออก
เหมือนกูเลย
เฉลยนะคะ
นึกชื่อไม่ออกอ่ะ
ค่ะ
The Glory ค่ะ
อู้
เก่งมาก
อันนี้เด็กอันนี้เด็กกอนขี้เฮ้ย
เอ้ย
เด็กกอนซี่
มึงแม่
ภาพต่อไปนะคะ
ฮะ
เอ้า
The Lion King
พักไหน
มีภาคโอ้สเปนยอสเปนยอ
อันนี้เป็นทาซานเหรอ
ถ้าถ่ายภาคผิดนี่
เออ
ภาคแรก
ภาคแรกเหรอพี่
challenge คุณ challenge ไหม
อืม
ภาคสอง
ภาคสองมันต้องโตแล้วนี่มัน
ภาคสอง
มันเล็ก
ภาคสอง
เอา ไม่รู้อะรอหนีบแล้วกันเอาเอา
คุณบอกภาคแรกใช่ไหมภาคสองโอ้ยนะครับ
เออ
ไลออนคิงภาคหนึ่งค่ะ
ชอบอ่ะขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อย
ดู หูยังเหลืออยู่หัวเหลือที่อยู่
วัด
เอาไม่เอาก็ได้เอาเนี่ยเอาไม่ไม่เอาผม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 นิดเดียวเนี่ยปลายผมปลายผม
นิ้วนิ้วนิ้ว ผม ไปผมต้นหนาว
นี่สะบัดสะบัดบ๊อบเลย
โอเค
ต่อไปฮะบ้างต่อไป
ต่อ
อุ้ย
โอ้
Friend Zone Friend เอ้ยโทษ
อ่าอ่า
friend zone ออกสำเนียงผิด friend zone ฮะ
challenge ครับ challenge เลย
friend zone
Fan Zone ครับเมื่อกี้
friend friend ผมจะพูด friend zone
แฟนโซน
พูดผิด
แฟนโซน แฟนโซน
friend zone ครับ
แฟนโซนกับแฟนโซน
ก่อนก่อน stream ไหม
สิ้นสุดทางเพื่อน
นี่
แล้วแต่โปรดิวเซอร์จะพิจารณา
ชื่อหนังเต็มๆของเรื่องนี้นะคะ มันชื่อนี้ค่ะ
สุดทางเพื่อน
อ่ะต้องมีระวังด้วยว่ะ
ระวัง
โดนทั้งคู่
อ่าโดนค่ะ
อ๋อมีระวังด้วย
โอ้โ
โดนค่ะ
ขอ
ห
โดนค่ะโดนค่ะกูไม่อยากโดนอะไรแล้วเต็มหูเต็มหน้าหมดแล้ว
ช่อแอดดอ
แอนนา
แอดดอ ภาพต่อไปครับ
อะยัง
ชื่อ อ๋อโอ้โหเรื่องนี้
หู
ไม่รู้แน่นอนสองคนนี้ไม่รู้แน่นอน
อ่า ผมดู
ใช่เคยดู
แต่หนูรู้
ใช่พี่เคยดู
เรื่องนี้ดีอ่ะเล่าก่อนเล่าก่อน
เคยดู
พี่เคยดู
ให้เล่า
ไม่ไม่เขาต้องตอบก่อนเขามีสิทธิ์ตอบก่อน
เฉยๆ พี่พี่เคยดูเฉยๆ
อันไหนให้โอกาสเล่า
พี่เคยดูเฉยๆแต่พี่ไม่รู้มันคือเรื่องอะไร ก่อนช่วยพี่หน่อยสิครับ
ไม่มันเป็นหนังเกี่ยวกับใช้ชีวิตอยู่บนเรือมันจะมีสัตว์มันจะมีเสือมีลิงมีม้าลายแล้วก็มีไฮยีน่า
อา
ไลออฟ่พายมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ดูมีอะไร
เออเออรู้เรือรู้แค่มันเรือแตกแล้วมันก็มาอยู่ในเนี้ย
จะไม่ไม่ผมไม่
อืม
รู้แค่แบบสุดท้ายแล้วก็อยู่กับเสือนั่นแหละ
challenge ด้วย นิว challenge ไหม challenge ไหมโอเค
ไม่
เฉลยนะคะ
เฉลยครับ
Life of Pi ค่ะ เรื่องนี้นะคะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เด็กผู้ชายที่ชื่อพายนะคะ
อืม
ก็คือรอดไปแค่หนึ่งคนกับหนึ่งตัว
อ๋
อืม
อืม
ไปถึงฝั่ง
อ
แต่ประเด็นคือเมื่อถึงฝั่งเนี่ยเสือเนี่ยก็คือวิ่งหายเข้าไปในป่า ก็จะเหลือแค่พายคนเดียวที่เป็นมนุษย์
อืม
อืม
ก็จะได้รับการช่วยเหลือนู่นนี่นั่น
อืม
ออกข่าวเลยนะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพายไม่ยอมเล่าเล่าเรื่องว่าเขาเนี่ยอยู่กับเรือมาพร้อมกับสัตว์ แล้ว
อืม
คนสุดท้ายที่เขาอยู่ด้วยคือเสือ เพราะว่าต่อให้เล่าเรื่องเนี้ย คนทั้งโลกก็ไม่มี
ก็ไม่
ก็ไม่เชื่อ
ทางเชื่อเขา
เชื่ออื
เขา
ม
เขาก็เลยสมมุติขึ้นมาว่าเสือเนี่ยชื่อนี้ ลิงชื่อนี้ไฮยีน่าชื่อนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยสี่คนเนี้ยก็คือเดินทางมาด้วยกันแล้วแต่ละคนก็เหมือนอดตายไปเรื่อยๆระหว่างทางที่มา
อ่า อ่า
เขาเป็นผู้อยู่รอดคนเดียวโดยการผูกแพนู่นนี่นั่น
อืม
อืมอืม
อืม
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีเขาคนเดียวที่รู้ความจริงว่าระหว่างทางที่เรือล่องเรือมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อ
อืมื
มโอ้ story เยอะเหมือน
ประมาณนั้น
เรื่องนี้
กันนะ
โอเคครับ
ดี
เรื่องนี้ดีอยากให้ไปดูกัน
เออ
ต่อไปครับ
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่อ่า
อะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
อ่าเรื่องที่เป็นไอ้นี่ใช่ไหม
challenge ก่อน
อ่า เดี๋ยวนะขอเป็นไอ้ ที่คนเนี้ยเขาผู้ชายคนนี้เขา
อะไรอ่ะ
คุ้นมาก
ที่กลางคืนมันจะเปลี่ยนไปทุกอย่างอ่ะทุกอย่างจะมีชีวิตขึ้นไหม
เออ
ใช่ไหมวะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใช่ป่าวะ
พี่พพี่ไอพี่พิพิธภัณฑ์
ใช่ใช่
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่เนี้ยเป็นภาคสอง
โอ้ยมีรู้ภาคด้วย
คนคน challenge ว่ายังไงคะ
ผมเอาเหมือนดิวเลยแต่มันเป็นมันเป็นภาคหนึ่ง
อ่า
Night at the Museum เหรอ
ใช่
เออใช่ museum museum
ใช่ใช่ ใช่
คือ
ถ้าผิดถ้าผิดหมดเลยได้อะไรโปรดิวเซอร์ได้อะไรคะ
เฮ้ยอย่าพึ่งนะ
ทำไมไม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มอง
มันเป็น
ผมผม
ไม่เห็น
มันเป็น
ผมถามหน่อยตัวนั้นเป็นมังกรหรือ
นะ
เป็นนางมังกรมันต้องแย่งชิงดาบหรืออะไรสักอย่างเปล่า
เปล่าครับ อ๋อ
แต่หนูว่าเพอร์ซี่แจ็คสัน
เปิร์ยังตอบไม่ทันน่ะเพอร์ซี่สันเพราะคุณไม่ได้กด
เอาคุณก็ตอบดิ
เพอร์ซี่สันครับ
กดดิ
เพอร์ซี่สันครับกดไปแล้วครับ
คุณกดยังอ๋อเหรอ
คุณคุณคุณเออ
ภาคไหนคะ
อุ้ย
ภาคภาคสองครับ ผิดกูว่าผิดอยู่ดีไอ้สัตว์ได้เพอร์ซี่สันก็ผิดอยู่ดีอะกูว่า
เฮ้ยไหนเล่าเรื่องก่อน
แต่มังแต่ว่ามังกรมันโดนตัดหัวด้วยนะ
ลองเล่าเรื่องก่อนไหม
เหมือนเหมือน
มังกรมันโดนตัดหัวนะ
ใช่เหรอไม่อะตอนนี้เหมือนกับว่าไม่รู้ใช่ตอนเดียวกันหรือเปล่าที่เขาต้องตามไปตามหาเพื่อนหาอะไรอย่างเงี้ยได้เขามีของวิทรงวิเศษไปด้วยอ่ะหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
เออ
ประมาณเนี้ย
เมดูซ่าไหม
ใช่
มีเพราะมันต้องหลับตา
มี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 
งั้นต้องเพอร์ซี่แจ็คสันแล้วแหละแต่ไม่รู้
อืมใช่
เออ
ภาคไหน
อ่ะ ภาคสอง
เฉลยนะคะ
ครับเพอร์ซี่
อื
เพอร์ซี่แจ็ค
แจ็คสัน
ม
สันกับสายฟ้าที่หายไป
เออ
เอ
มันอยู่
ภาค
อ
ภาคไหน
หนึ่งค่ะ
ไว้ วิวิ
โอ้ย
อุ๊ย
เอาหนีไปหนีไป
อุ๊ย หนีบหนวดเลย
หนูไม่ได้กดหนูไม่เป็นไร
ใช่
แต่ดิวก็โดนด้วยนะเพราะว่าดิวก็ตอบผิด
เอาดิวโดนด้วยดิวโดนด้วยดิวโดนด้วย
เอาเอาเอา
นึกว่าจะลืมซะแล้ว
เอา
ผมมัน
เอาเอาหนีบมีนิ้วเลยจะได้จะได้มีชีพจร
เออดิวนิ้วดิวนิ้วเออ โคตรกวนตีนเลย
ฉากต่อไปนะคะ
มา ต่อไปครับ
เฮ้ยไอ้วัน ใช่วันสิ้นโลกวะ
ไม่รู้
เฮ้ยใช่ไหมอ่ะใช่ War of the World ไหมอ่ะ
แต่คุ้น
เฮ้ย
เออวันสิ้นโลกหรือเปล่าอ่ะ
ที่เล่นที่ทอมครูซเล่นนะครับ ที่ทอมครูซเล่นฉากนี้นะฉากไปตอนที่กำลังจะเข้า
อืม
ไม่รู้ใช่เปล่าเรื่องเดียวกันว่าที่เข้าไปข้างในอะแล้วเหมือนกับว่าเขาไปช่วยคนที่ติดอยู่ใน
อ๋อ อ๋อ
ตรงแท็กซี่อ่ะ ใช่ไหมอ่ะวันสิ้นโลกอ่ะ
ไม่
มันใช่หนังที่น้ำมันมีภัยพิบัติใช่ไหมแล้วมันก็น้ำท่วมแล้วมันก็
War of the World ใช่ถูกต้องมันพิบัติมันเป็นน้ำแข็งใช่มันจะเป็นน้ำแข็งต่อไปมันจะเป็นน้ำแข็งมันเหมือนกับคู่เขาเรียกอะไรว่า
ก็อดซิลล่าเปล่า
อะไรอะอากาศเขาจะลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็สักพักนึงก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เฉลยนะคะ
ว่าแล้วเบอร์
เหนื่อยเลย
The Day After Tomorrow
อ๋ อ
ผมพูดหนังถูกเอ้ยผมพูดฉากถูก
ถูกปะครับ
ให้ไหมครับ
ให้เอามา
ถูกค่ะ
แต่คุณตอบวันสิ้นลงสิ้นโลกอะไร
แต่ผมก็พูด
กวันสิ้นโลกไม่รู้อ่ะ
ฉากนั้นใช่ฉากนี้ถูกไหมครับ
อ๋อ
ถูกค่ะ
เอ้ย
โอเค เห็นไหมจำได้จะตอบผิด
สุดยอดฮะ
ดีใจอ่ะ
วอเดอะเวอร์แม่งมั่วชิบหายเลยนะมันยิงฟิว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 
สุดยอดพี่เอก สุดยอดพี่เอก
เออจะตอบผิด
ฉากต่อไปนะคะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ยไม่ทันน่ะ
อ่าอันเนี้ย
ไม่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 
ที่เขาจะยืนข้างๆแล้วเขาก็
ก่อนเอาก่อนเอาเลยก่อนชื่อเออ
เขาเป็นอ่าย่านแบบที่ขายเป็นเขาเรียกโสเภณีใช่ไหม
เอ้ย ชื่อหนังมันชื่อ มันชื่อหนังชื่อหนัง
นาจีบาลาบูฮาตูกา
แต่ผมว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้นะ
จาลาชาดา
นึกไม่ออกอย่ากวนดิกำลังนึกชื่อตอนนั้นอ่ะเป็นที่แบบนิยมที่คนดูดูเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
จากา
อ่าอ่าอ่า
เป็นเรื่องแบบสะท้อนสังคม
อาลีบาบา
เป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมอยู่ในในเมืองของเขาอะไรเงี้
ใช่
อ่า
ยอืมวันนี้จากแบบ อะไรนะ
อัศวินโรมัน
จากที่เป็นคนที่แบบ ขายบริการสุดท้ายก็มาเป็นแม่เล้าเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ใช่
จนสุดท้ายแล้วนั้น
สุดท้ายแล้วนั้น
เขาก็เป็นฐานะเอ้ยเป็นเหมือนแบบผู้นำหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละอ่า
อ่า อ่าเฮ้ย
รู้ มีใครรู้รู้ชื่อเรื่องนี้ไหมคะ
ใช่คังคูไบไหมหรือมันแค่ชื่อเขาวะ
เออมันเป็น
ต่อไป
คังคูไบไหม
คังคูไบ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ว่า
ชื่อเรื่องนี้นะคะก็
แต่ไม่ใช่
challenge นะ
คือ
คาคูไบ
อุ้ยคังคูไบ
ใช่
เก่งมากเก่งมาก
ได้ไหมเนี่ย
อ่า
ได้
ได้จ้าก็คือเขา
อ๋อ
เขาพูดถึงฉากถูก
เริ่มต้นจากการที่เขาเนี่ยถูกขายโดยสาม
เออเอออ่าอ่า
อ่
ี
อื
า
ขายมาเป็นโสเภณีแล้วก็ต่อสู้เรื่อยมาจนมาเป็นแม่เล้าเอง
ม
อืม
แล้วก็ต่อสู้เรื่อยมาให้โสเภณีเนี่ยได้มีสิทธิ์
อ๋อ
อืม
สู่การเป็นนายกเทศมนตรีในเขต
อืม
อ๋อตอน
นั้น
อืมใช่ใช่
อืมใช่
สุดท้ายอ่าอ่าจำ
ใช่
เป็น
เป็น
ได้แล้วจำได้
ผู้นำเป็นผู้นำ
ผู้นำ
แล้วเออเป็นผู้นำ
ใช่
แต่ความ
ก็คือเขาอยากให้โสเภณีเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติแล้วก็ได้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 ภาษีได้สิทธิ์ได้การศึกษาอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่ง ประเทศไทยก็กำลังต่อสู้อยู่เหมือนกัน
อ่าโอเค
โอเคครับ
สู้ไปด้วยกัน
เขามีเขามีความรักด้วยนะใน
โอเค
น้องเก่งเนาะ
เรื่องเนี้ยแต่เขาเสียสละความรักของเขาไง
ใช่มีความรัก
เออ
เพื่อช่วยเหลือเด็กคน
ความรักเขาเด็ก
ใช่
หนึ่ง
มากเลยอ่ะ
โอ้เศร้า
ใช่ใช่
ต่อไปนะคะ
หล่อด้วย
อุ๊ยฉากนี้อันนี้ป่ะ
หนังไทยชูรักเรือล่ม
อ่า ไม่ใช่
ชูรักชูรส
เดี๋ยว
เออ
อ่าเปล่าเป็นเรื่องของอนันดาเป็นเรื่องแบบอ่าชู้สาว
กาลิงกา
มีฉากแบบสิบแปดบวกด้วยในนี้
อนันดาขุนพันธ์
ใช่ ไม่ใช่อันนี้ฉากแบบแบบบวกนิดนึง
เล่นกับพลอยเหรอพลอย
อ่าเล่นแบบพลอยเชอร์มาน
ชั่วฟ้าดินสลายปะวะ
เอาไม่ challenge นะ challenge ดิอ้าว
เอาคุณไม่ตอบผมตอบ
ช่วยฟ้าดินสลายหรือเปล่า
อันนี้ผม ผมยังไม่ตอบผมตอบชั่วฟ้าดินสลายครับ
นี่อย่างหล่ออะ
มีคนแบบ เอ่ยขึ้นมาขอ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  discredit กับเขาหน่อยเราต่อต่อกัน
เลยนะคะชั่วฟ้าดินสลายค่ะเดียวได้คะแนนนะคะ
เฮ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณนะแนนนะครับขอบคุณนะครับ
หนังเรื่องนี้มันก็จะสื่อถึงทำนองว่าความรักที่มาในเวลาที่ผิด
อืม
เวลาที่ไม่ใช่เนี่ยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความสวยงามมันจะมีแค่ตอนต้นเท่านั้น
อ๋อ
ใช่ใช่
ต่อไปนะคะ
หล่อด้วย อ้าย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะอะไรอะไรอะ
ขอเดาได้ไหม
อ่ะ
อ่ะ
ขอเดาได้ไหมแบบไม่รู้เลย
อ่ะเอาเอาเดาเราเลย
ฮังเกอร์เกมเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเดาทำไมเป็นถูกนะทำไมเป็นถูก
เอ้ยทำไมไปทางนั้นถูกล่ะ
ทำไมเป็นถูกนะ
ไม่รู้ แต่รู้แค่แต่มีธนูอะแต่มี
แต่พี่ว่าพี่ว่าใช่ใช่
อืม
ธนูอะ
พี่ว่าใช่ Mocking Game แต่ไม่รู้ภาคไหน
แต่มีธนูอุ๊ยแต่แต่ ไอเนี้ยสนุกฮังเกอร์เกมอะ
ได้
อืม
เฉลยนะคะ
ใช่เลยเลย
Hunger Game
Catching Fire ว่ะ
เอา
Catching Fire เป็นภาคสองค่ะ
อืมสุดยอดครับ
อ๋อเป็นภาค
ฟัง
ใช
สอง
สอง
่
ต่อไปครับ
ไปเร็วเลยจ้ะเพราะว่า
โอ้ยพี่หมื่นหรือเปล่าอ่ะ
เออมันเรื่องอะไรวะ
ทายถูกนะ
เออมันเรื่องอะไรวะ
ทายถูกนะจ๊ะ
อ๋อเจ้าอ่ะ
ใช่เปล่า
ได้ไม่ถูกแน่นอน
ใช่แต่ว่า
challenge ไว้ก่อน
เออเฮ้ย
อ่าขอ challenge ไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
อ่ะลองเล่าเรื่องก่อน
อ่ะเล่าเรื่องหน่อย
ผมลิขิตผมลิขิต
ผมลิขิตมันดานชะตา
ใช่ไหมใช่ผมลิขิตไหมอ่ะ ภาคแรกผมลิขิตภาค
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่
ภาคสอง
ภาคแรกใช่ผมชื่อพรหมลิขิตเหรอ
า พี่ดูชุดด้วยชุดเขาทันสมัยแล้ว
เฮ้ยเออว่ะ
เดี๋ยวให้โอกาสเอาเล่าหน่อยเล่าหน่อย
คอเป็นคอปกแล้ว
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ผมลิขิตผมดูอยู่ผมดูอยู่แต่ผมไม่รู้ฉากนี้จำไม่ได้
โอ้ยเจ็บ
ใช่เหรอ
ไม่เอาผมลิขิตผมตอบแค่นี้แหละคุณเล่าให้ผมฟัง
เอ๊ะ
อ่าคุณตอบว่า
ตาฉันเหรอ
ใช่คุณกดก่อนผม
อ่าคุณ challenge อ่ะ
คิดคิดว่าเป็นบุพเพสองที่มันเข้าในภาพไม่ที่มัน
เออบุพเพสันนิวาส
ภาพยนตร์อยู่ในภาพยนตร์
เข้าเป็นภาพยนตร์
อ๋อเป็นภาพยนตร์
ที่ไอซ์พาริสเล่นด้วยที่ย้อนกลับไป
เออไอ
ของผมเป็นบุพเพนี่บุพเพสันนิวาสที่อยู่ในซีรีส์ของไอ้นี่ Netflix
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่านึกออก Love
อ่า
Netflix Netflix อ่า
Destiny
แต่อัน
ใช่ใช่
something แต่อันเนี้ยเป็นภาพยนตร์
เนี้ยเป็นแบบ ภาพยนตร์เพราะชุดหรือสไตล์อะไรเงี้ยจะเป็นยุคใหม่แล้ว
มันมันไม่เหมือนอันนั้น
เออใช่
ไอซ์พาริส
เฉลยนะคะบุพเพสันนิวาสสองค่ะ
ครับ
วาย
ก็คือเวอร์ชัน เวอร์ชันที่เข้าโรงภาพยนตร์
ถูกต้วมเลยครับบุเปโจครับ
อันนี้อันนี้ชนะยัง
เอามาอีกตัวนึง
ชนะค่ะอันนี้แบบอู้ตามทันไหม
ไม่แต่ผมยังไม่ได้ตอบเลยใช่ไหม
ยัง
แต่ผมกดไงเขาตอบแล้วผมต้องโดนด้วยเหรอ
เออ
จริงดิ
challenge นี่ไงเอาหอยกรไปให้โดน
เอาเอาเอากำลังเจ็บพอดีเลยเอาไปไป
เออนั่นแหละ
กำลังเจ็บเลย
ให้พี่ตัวหนึ่งด้วยอ่ะ
ไอ้น้อง
กับจริงเหรอ
เอานี่นี่ใช่
ชั่ว
อ๋อลงไป
ไอ้น้องชั่วมันแกล้งผมอ่ะ
โอเคมา
ต่อไปครับ
ต่อครับ
ค่อยสบายขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยอันนี้
โอ้โห
อันนี้หนังเก่ามากที่จดหมายรัก
ชอบมาก The Letter
บาส
The Letter ชอบมากมากเป็นจดหมายจดหมายรักสื่อสวรรค์
ใช่ไหมจดหมายรักปะ อ่า
เฮ้ยจริงเหรอ
มึงก็มั่วตัวกูก็มั่วไปอย่างนั้นแหละนึกว่าใช่
อ้าว
The Letter อะ
เฉลยนะคะ
อันนี้ไม่เคยดู
The Letter จดหมายรักค่ะ
เป็นไง อุ้ย ก็ก็ตอบถูกนะ
ใครกด
ก็พี่กดแกก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
หนูเพิ่งเห็นว่าเต็มตัวขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยพี่เราก็เก่งกันนะเอาจริงอ่ะ
อะไร
กดตีนขิงกูมา
หมดแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ ย
พี่เอกชนะหรือเปล่าเนี่ย
เกมมันมีเกมวัดดวงนะใครโดนเยอะสุดชนะ
อ่า
กูเต็มตัวเลย
สรุปคะแนนนะคะ
อาสัตว์ เฮ้ย
ดิวได้ไปทั้งหมด เจ็ดคะแนน
โอ้
โอ้
ค่
ย
ย
ะ
โอ้โหสุดยอดครับ
เยอะนะ
น้องกรณ์ได้ไปทั้งหมด
เยอะเยอะ
หกคะแนน
โอ้
โอ
ค่ะ
้
ย
ยไล่ไล่กันเราเราเราจะไล่กันหมดเลยสามคนเชื่อพี่
เอ้ยไล่ไล่ อ่า
เชื่อ
ห้าไปพี่เอกอะ
พี่เอกได้ไปทั้งหมด สี่คะแนนค่ะ
ว้า ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
มันมันไล่ตรงไหนได้อยู่แปลว่า
ได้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 
ได้
ขอบใจมาก
อุ้ยแต่ก็อุ้ยแต่
เฮ้ยเขาพอชนะว่ะ
โอ้ยเก่งเก่งเก่งคะแนน
ก็ชนะโอ้ ยโอ้ยยอด
ไม่ไม่ไม่เน้นเรื่องไม่เน้นชื่อเน้นเรื่อง
เดี๋ยว
ในเรื่อง
แต่แต่แต่ครั้งนี้เราตอบกันได้เยอะอยู่นะเราอธิบายได้เยอะอยู่
เออ
ดีกว่า
พี่อาจจะตอบตอบไม่ได้บ้างแต่ก็ฉากพอได้อยู่
อ่า
อ่
เออ
เอ้ยเก่งเก่ง
า
เก่งอยู่
เก่งพี่เอก
เก่งแล้วดูเต็ม
แหมเธอ
เก่ง
ตัวเลย
อ่ะ
สำหรับใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรหรือทำอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
นะคะหรือ
ครับ
ผม
อยากให้เล่น challenge อะไรหรือทายอะไรอย่างอื่นอีก
ผม
อืม
มาเลย
บ๊ายบาย
ฝากบ๊ายบาย